ในเรื่องของการขับเคลื่อนพัฒนาบุคลากรนะครับให้กับ ประเทศในส่วนของ ด้านการรักษาความปลอดภัยว่า อาชีพนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่งานง่ายเลยเชี่ยวชาญมีทักษะมีไหวพริบมีความรู้ หลากเรื่องหลากหลายครูวิชาชีพทางด้านรักษาความปลอดภัยรุ่นที่สามเนี่ย ประสบความสำเร็จ นะครับสามารถที่จะสร้าง บุคลากรนะครับ ที่จะออกไปเป็นครู ออกไปสร้างคนในสาขาเนี้ยเติบโตนะครับเจริญรุ่งเรือง
เข้าร่วมฝึกอบรม มันจะลดที่สาม
แต่นี่แหละครับคือ สิ่งที่ท่านต้องการเรียนของอาจารย์สังคมสายทอง รุ่นที่แล้วท่านเมื่อท่านเข้ามา เป็นวิทยากรท่าน
เสียสละมีเมตตาที่ผมบอกเมื่อกี้ต้องเมตตา เมตตากับกรุณาเหมือนกันไหมครับ เมตตากับกรุณาเหมือนกันไหม เมตตากับกรุณาเขียนก็ไม่เหมือนกันแล้ว ความหมายใกล้เคียงแต่ต่างกันเล็กน้อยส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ อันนี้ก็ต้องเหมือนกันนะ ต้องต้องส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้
กฎหมายมองในมุมนักกฎหมายเท่านั้นว่าลักษณะกฎหมายภาพรวมของกฎหมาย แล้วการที่จะอยู่ด้วยกันในสังคมให้มันเกิดความสงบสุข และเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามมิติของแต่ละวิชาชีพเนี่ยมันควรจะเป็นลักษณะอย่างไร พระราชบัญญัติอย่างน้อยที่เกี่ยวข้องกับเราก็ไล่มาตั้งแต่ต้นทั้งหมด สิบเอ็ด พระราชบัญญัติ ซึ่งนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับ ที่สำคัญจริงๆแล้วเกี่ยวเนื่องกับเรามีพระราชบัญญัติโดยตรงก็คือพระราชบัญญัติธุรกิจรักษาความปลอดภัยปี ห้าแปด
มันเกี่ยวข้องกับตัวท่านโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะท่านไม่รู้ไม่ได้เลยว่า เอ๊ะ ทำไม เรื่องนี้ทำไมไม่รู้มันไม่ได้ไง แต่รู้ รู้แต่ว่า เพื่อจะต่อยอดไปหาข้อมูลต่อ นั่นคือการรู้ในในเชิงของผู้บริหารหรือเจ้าของ
รู้สึกว่าโลกมันเล็กลงเรื่อยๆ Digital World เลยมีความสำคัญ โอเค Here is a thing. Here is a thing. โอเค การเป็นคุณครู หรือการเป็นผู้นำอาจารย์ยังมั่นใจว่าท่านต้องเป็น role model. Role คือแถวหน้า model คือรูปแบบต้นแบบ ก็ได้เกี่ยวกับเธอ ในการเป็นคนช่างสังเกต เป็นหัวหน้า security guard เป็นคุณครูในอนาคต เมื่อเจอชาวต่างชาติ in front of you, alright, what of English question you can think of?
ไปประยุกต์ใช้กับบริษัทตนเอง สร้างภาพพจน์ที่ดีต่อบริษัทของตนเอง เพราะเวลาไปขายงาน
ท่านเราเรียนมาแล้วเรารู้อยู่แล้วถูกต้องไหมฮะนั้นการที่จะระงับเหตุเพลิงเบื้องต้นคือระงับเหตุตั้งแต่มันเริ่มลุกจุดติดไม่เกินสี่นาทีแสดงว่าเราต้องเข้าไปจัดการกับมันทันทีเมื่อเราพบหรือประสบเหตุถูกต้องไหมนั้นในอาคารหรือในสถานประกอบการบางโรงงานทำงานแค่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นแต่หลังจากห้าโมงเย็นจนถึงแปดโมงเช้าอีกวันหนึ่งเนี่ยถ้าเขาไม่มีการทำงานเป็นกะใครเป็นคนอยู่ตรงนั้นใครเป็นคนดูแลอยู่ตรงนั้นก็คือลูกน้องเราคือทีมงานของเราคือเจ้าที่รักษาความปลอดภัยจะต้องรู้ว่าจะดับมันได้อย่างไร
ร้อนหน้า